สวัสดีค่ะ วันนี้คลิปนี้มีสาระนะ แต่คลิปนี้มีสาระนะ ไม่ใช่ไม่มี <laughs> เกิดมา 50 ละ 50 ปีนี้นะ เพิ่งรู้ว่าไอ้เม็ดแมงลักเนี่ย ไอ้ที่เขากินกับกาแฟ กินกับไอ้ที่เขาใส่น้ำมะพร้าวให้เรากินน่ะ มันทำมาจาก มันมาจากใบ เขาเรียกอะไรอ่ะ แต่มันเขียนไว้ตรงข้างซองนะ แต่นี่มันของต่างประเทศไง ของประเทศเดนมาร์กเขา มันเขียนไว้อ่ะ ไอ้เม็ดแมงลักเนี่ยมาจากโหระพา ใบโหระพาที่เขาเอามาทำอาหาร แต่ว่าที่เมืองไทยอ่ะ เรียกผักอีตู่เนาะ บ้านเราเขาก็เรียกผักอีตู่ ที่บ้านเขาเรียกผักอีตู่ เพิ่งมารู้จริงๆนะเนี่ย เม็ดแมงลักพะนะ ไอเราก็นึกว่า ก็สงสัยนะ กินก็อร่อยดี แต่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าเม็ดแมงลักมันมาจากไหน ไม่เคยได้สืบทราบ มันแดกอย่างเดียว กินอย่างเดียว ขอโทษ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ เพิ่งจะมารู้เนี่ย เม็ดแมงลัก มาจากใบโหระพา หรืออาจจะเป็นในซองนะ ที่ในซองที่มันเขียนบอกว่าเอามาจากเมล็ดโหระพา แต่บ้านเราก็คงเอามาจากผักอีตู่อะเนาะ ใช่ไหม ผักอีตู่ กินมาตั้งนาน เพิ่งมารู้ โง่นะเนี่ยเรา เนี่ย แมงลักพะนะ แต่ชื่อมันก็บอกอยู่เนาะ ว่าเป็นแมงลัก <laughs> จริงๆเลยคน เพิ่งรู้ว่าเม็ดแมงลัก เอามาแช่น้ำแล้วมันจะพอง มีสาระนะ ไม่ใช่ไม่มี ก็มีสาระมั่ง